สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมนะคะ กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลออกทองทองพี่จ๋านานๆจะเข้ามาทีนะคะ ปกติแล้วนะที่น้ำหนึ่งรีวิวเนาะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีดำสีขาว สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินซะมากกว่าเนาะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลค่ะพี่จ๋าเป็นตัว Mid ด้วยตัวกลางนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะออกมา สาม รุ่นย่อยด้วยกันจะเป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้น ตัว Mid แล้วก็ตัว High ค่ะ ตัว Mid ถ้าเทียบเท่ากับปี สิบแปด นะคะ ตัวนี้จะ เทียบเท่าเป็นตัว G เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะคะ อาจจะแบบไม่ได้ท็อปสุดเป็นรองท็อปตัว G เพราะว่าตัว S คือตัวท็อปสุดเนาะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ตัว Mid ท็อปตัว G ของปี สองพันสิบแปด ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนั่นแหละค่ะนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่แสนสามได้เป็นสีน้ำตาลเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนปล่อยเขาจะเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะการันตีสภาพเดิมค่ะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ตัวนี้ก็ประหยัดไปเกือบครึ่ง เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย หกพันสองร้อย อยู่ประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ กับ Toyota Vios คันนี้นะคะ โฉมปี สองพันสิบเก้า ใหม่แสนสามนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะนะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ อ่า นะคะ นี่ให้ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะพี่จ๋า ที่ส่องสว่างทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ นี่แล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้าได้เป็นไทโคอิโตะนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะได้กระจังหน้าด้านหน้าค่ะ เป็นสีดำ สีดำเงานะคะ สีดำเงา เลขทะเบียนค่ะ แปด กไก่รอเรือ สามสามสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ดูฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ สามเหลี่ยมคม สภาพเดิมสวยค่ะ พี่จ๋า นี่นะ เก็บงานปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานมาเลยนะ ตัวนี้นะคะก็ได้เป็นอ่ายางนะคะ อ่าแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า คันนี้นะคะได้เป็นอ่ายาง ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอกค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้กระจกเดิม ภาษีพรบเรามีให้ครบเลย มาดูภายในค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย สองใบนะคะ อ่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่ะ นี่ นะ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีชมพูทอง เป็น rose gold ค่ะนะคะ ตัว Mid จะได้เป็นตัว rose gold นะ เป็นตัว Mid เนาะนะคะ นี่ค่ะ แผงประตู กระจกนะคะ เป็นลามิน่านะคะพี่จ๋า นี่ค่ะคอนโซล ด้านหน้าแล้วก็ภายในได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยสองใบ ตัวน็อตต่างๆ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะนะคะ แผ่นเพจตรงนะคะ แผ่นเพจตรงแล้วก็ตัวนี้นะคะ มีคู่มือต่างๆให้นะคะ ครบนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะพี่จ๋า ลำดับนะคะ เป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่งพี่ได้เป็นมือสองแท้แน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของด้านข้างประตู รอยเมคอาร์ตข้างประตูพี่จ๋า คมชัดสภาพสวยเดิม รับประกัน ใครที่แบบว่ามองหาสภาพรถนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ Vios เนี่ยข้อดีของเขามีหลายอย่างเลยนะ อะไหล่หาง่ายนะคะ แล้วก็ประหยัดค่า maintenance ก็ประหยัดด้วยนะคะ เป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรเคยเป็นรุ่นที่แบบเคยยอดนิยมมากๆนะคะ ตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนี่กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ ก็มีให้ทั้งสองเบาะกับเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าจิงโจ้เนาะอ่ะดูตรงนี้ รอยเมคอาร์ตนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่ รอยตรงโลบอกคีบอยู่ตรงด้านล่างนี้คมชัดจัดเต็ม สนใจทักมาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะอ่ะเสารับสัญญาณนะคะ อยู่ด้านบนนะคะนี่อยู่ด้านหลัง ระบบไล่ฝ้าตาโตโยต้านะคะ ไฟด้านท้าย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้รุ่นนี้นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ตรงนี้สามารถนะคะ ไขเปิดตรงนี้ก็ได้หรือเปิดสลักจากฝั่งคนขับได้นะคะ เปิดท้ายนี่ค่ะ อ่ะ นี่ มาดูตรงนี้นี่ค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ต่างๆก็มีให้ครบนะคะ ด้านหลังสภาพเดิมสวยเลยนี่ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่นะคะ พวกรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ กับ Toyota Vios คันนี้ เครดิตดีจัดยอดเต็ม ดันฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน หกพันสองร้อย หกพันหนึ่งร้อย อยู่ประมาณนี้ หกพันหนึ่งร้อย นะคะ นิดๆ อ่ะ นี่ค่ะ ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อ สภาพสวยเลย ใครสนใจก็ทักมาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะ มาดูตรงนี้กันต่อค่ะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย คันนี้ได้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท กระจกมองข้างนะคะ ก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะ เป็นกระจกก็เป็นฝั่งด้านคนขับเป็นออโต้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้า นี่กุญแจบิดไขสตาร์ท คันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามห หมื่นห้าพันห้าสิบเก้า กิโลนะคะ หน้าจอนะคะ อ่ะนี่ค่ะ ลองสตาร์ทรถเนาะ แอร์ก็เป็นแบบแอร์ออโต้ด้านหน้าตรงกลางตรงนี้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว มี power outlet นะคะ นี่ มาดูคอนโซลตรงนี้ Vios หนึ่งจุดห้า มิด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล สนใจทักมาได้เลย สภาพรถนะคะ การันตีตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันจ้ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ตัวน็อตโครงสร้างต่างๆ รับประกันหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง นำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน อ่ะ เปิดตรงนี้ กระจกเดิมรอบคัน อ่ะ นี่ค่ะ สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย อันนี้ค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆ เบ้าโช้คนะ ตรงนี้ อ่ะ นี่ รอย นี่ค่ะ ตัวนี้จะเขียนว่า หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านข้าง นี่ค่ะ คานด้านหน้า พี่จ๋าก่อนปล่อยเลยจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูแลน้ำมันเครื่องให้นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เครื่อง Duo วี วี ที ไอ ฝาครอบสีขาว คานด้านหน้า นี่ค่ะ อ่ะ สนใจทักมามกนะคะ อยู่ครบชัดเจน ตัวน็อตต่างๆ พี่ขาด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวฝาครอบสีขาว Duo วี วี ที ไอ ใครสนใจทักมาได้เลย สภาพห้องเครื่องสวยกิฟมาทดลองขับ มาดูสภาพรถได้ ใครที่สนใจทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิด ออกห้างป้ายแดงนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลย เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย หกพันสองร้อย หกพันหนึ่งร้อย นิดๆนะคะ ใครสนใจทักมาจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ใหม่แสนสาม ได้เป็นสีน้ำตาลออกทองๆนิดนึง ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยจ้า เอาละค่ะ คลิปนี้ น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ